แล้วบทไหนที่แบบอยากจะเล่น
เอออยากเล่น
มากๆในอนาคต
ผมอยากเล่นแบบไอ้
แนนโนะไหมแนนโนะ
โรคจิตเออผมอยากเล่นโรคจิต
เออ
อ่าเดี๋ยวไซ
แบบ
แต่เป็นแนนโนะเวอร์ชันผู้ชายอย่างเงี้ยตักบริบูรณ์ไหมอะไรเงี้ย
โคพาส ฮะ
ยังไงวะ
เอาให้แดงนะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะแดงนะ
อ่ะพี่ <laughs> พี่เคยทำเหมือนผมเคยเห็น เฮ้ยเนี่ย
โอ้ย อย่างเงี้ยมีอะไรอยากลองในอนาคตเป็นพิเศษไหมอย่างเช่นตีลังกากลับหลังหรือว่าเห่าเออ
เข้าเลย
อยากต่อยปัดอยากต่อยปัด
อ่าไอ้ปัดที่ผมยาวๆใช่ไหม
ไม่ปัด
สั้นๆเลย
มึง
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย